เราจะเสนอเมนูนะครับ ทอดไข่นะครับผม ทอดไข่ใส่หอมหัวใหญ่ๆ ครับผม ไม่ใหญ่มากครับ หอมตามบ้านเราเนี่ยครับ นี่ครับ สูตรเด็ดนะครับผม ทอดไข่ หอมๆ สำหรับบ้านต้องมีไข่ไว้ทอดอยู่แล้วนะครับผม ที่ขาดไม่ได้ครับผม อยู่ที่ว่าใครจะทำอร่อยไม่อร่อยเท่านั้นครับผม สูตรทอดไข่ของเชฟกระทะดำนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับผม นี่ครับผม ยอดกำลังเหลืองนะครับ เป็นคั่วไข่หรือจะเป็นทอดไข่นะครับ ดูต่อไปนะครับผม หอมๆ เลยครับ ตอนนี้หอมๆ เลยครับ โอเคนะครับ ไข่เริ่มสุกแล้ว เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม